มีคนมาขาย ของ น้ำรถนะครับเนาะคือจังสมัยเก่าเขาขึ้นรถไฟไว้นะครับคนไหนเห็นบ่ บรรยากาศนี่ Bawdok ก็เห็นมันกับ โดนแล้วครับ เมารถ ต้องกินมะม่วง ไปกันต่อแล้วครับ นะ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Bawdok ซัมมปีนะครับ วันนี้ Bawdok มีภารกิจนะครับ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ จะไปที่ ลาวใต้เนาะครับ วันนี้เริ่มเดินทางจาก อำเภอสังคมนะครับ ติดตามภารกิจกับ Bawdok ไปเลยนะครับ ไป ตอนนี้เขาก็ขับรถมาถึง อำเภอศรีเชียงใหม่แล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวต่อไปเขาจะเอารถเข้าไปเปลี่ยนเอารถ 4 ประตูไปนะครับ ครับผมทีนี้เขากะได้มาเปลี่ยนรถนะครับเป็นรถ4ประตูเนาะ ไปต่อกันเลยครับ ตอนนี้ Bawdok กะขับรถมาถึงอำเภอท่าบ่อแล้วนะครับเนาะ ยังอีกไกลครับไป อันนี้ก็เป็นทางหลวงหมายเลข211นะครับ เอาขับมาไกลเติบแล้วครับครับผมตอนนี้ Bawdok ขับมาถึงนะครับแยกหนองสองห้องนะครับเนาะ เชื่อมเส้นทางระหว่างทางหลวงหมายเลข211มาเป็นทางหลวงหมายเลข2นะครับ ครับตรงไปจะเป็นอุดรธานีนะครับสถานีต่อไปคืออุดรธานีไปเลยครับ ถึงอุดรธานีนะครับกลับมารับเพื่อนสมาชิกนะครับต่อไปเขาก็จะกลับไปทั้งเส้น บิ๊กซีนะครับออกไปทางอำเภอหนองหานนะครับ ตาม Bawdok ไปเลยครับผมโอเค ออกจากอุดรมานะครับมุ่งหน้าสู่อำเภอหนองหานนะครับเนาะ ไปกันต่อเลยครับตอนนี้เขาก็ถึง ปั๊มน้ำมัน อำเภอหนองหานนะครับเนาะครับ ระยะทางก็เหลืออีกหลายครับ เดี๋ยวจังใดก็ ติดตามไปกับ Bawdok เลยนะครับผม ตอนนี้เขาก็ขับมาถึงเขตอำเภอสว่างแดนดินแล้วนะครับเนาะนี่ครับเบิ่งสภาพถนนหนทางครับโอ้สะอาดสะอ้านดีครับนะครับ เหลือระยะทางอีกไกลเติบครับนะครับต่อไปเบิ่งทางไปกับ Bawdok ครับ นี่ Bawdok ขับมาถึงอำเภอพังโคนนะครับจังหวัดสกลนครแล้วนะครับเนาะ จุดหมายเขาก็ยังเหลืออีกไกลนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ Bawdok ด้วยครับไปเลยครับตอนนี้เขาก็แวะปั๊มน้ำมันนะครับ เข้าเขตพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะครับเนาะ จุดหมายก็อยู่อีกไกลพอสมควรครับ เดินทางร่วมกันไปต่อครับผม ถึงสกลนครนะครับตอนนี้เขาออกเส้นทางบายพาสเพื่อจะไป มุ่งหน้าไป มุกดาหารนะครับตอนนี้จะไปอำเภอนาแกนะครับเนาะ เขาจะขับกันไปต่อเลยครับใกล้จะถึงแล้วครับโอเคลุ้นๆครับไปตอนนี้ Bawdok ก็ถึงบ้านโพนยางคำนะครับเนาะนี่ครับบ้านโพนยางคำ บ้านโพนยางคำนะครับที่ว่า มีเนื้อโคขุนโพนยางคำนะครับเนาะนี่แหละครับนี่คือบ้านโพนยางคำสกลนครนะครับ ครับตอนนี้เราก็ขับมาถึงอำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับเนาะครับ โคกศรีสุพรรณต่อไปมุ่งหน้ากับอำเภอนาแก่นะครับ ตาม Bawdok ไปเลยครับผม ตอนนี้เราขับมาถึงอำเภอ นาแก่นะครับเราก็จะทำการ พักกินอาหารก่อนนะครับ เราจะพักกินอาหารก่อนครับตอนนี้ เป็นเวลา จะบ่าย กว่าแล้วครับบ่าย 3แล้วครับก็หิวข้าวแล้ว ครับถนนตอนใหญ่ก็ต้องใช้เส้นทางนี้ไปอีกนะครับ เป็นจั่งใดติดตามไปกับ Bawdok ต่อเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอพักกินข้าวก่อนครับ ครับผมตอนนี้ Bawdok ก็ได้ขับรถมาถึงแยกอำเภอท่าพนมนะครับ เราจะเลี้ยวขวานะครับเนาะเพื่อจะไป จังหวัดมุกดาหาร
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 212
ครับผมครับ ครับตอนนี้เราก็ขับถึงจังหวัดมุกดาหารแล้วนะครับเนาะ โอเคครับ หลังจาก เราพักอยู่ที่มุกดาหารหนึ่งคืนนะครับเนาะเช้านี้ เราก็เตรียมไปที่ พรมแดน นะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2เพื่อจะข้ามไปสะหวันนะเขต ไปเลยครับ หลังจากเราออกจากที่พักแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมา ถึงนะครับ ด่านพรมแดน มุกดาหารนะครับเนาะ นี่เป็นครั้งแรกของ Bawdok นะครับ ที่จะได้ข้ามด่านนี้นะครับ เพราะว่าบ่เคยมาจักเทื่อครับ เป็นจั่งใดข้ามด่าน ไปฝั่งลาวพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้ Bawdok กำลังเดินเข้ามา พรมแดนนะครับ เพื่อจะสแตมป์หนังสือ เพื่อเดินทางข้าม ไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับเนาะ อันนี้เราก็ได้ออกมาจากด่านแล้วนะครับเนาะ นี่คือด่านทางฝั่งสปนะครับเนาะด่านสะหวันนะเขตครับตอนนี้เราก็กำลังสิมาขึ้น จัมโบ้นะครับเนาะหรือว่ารถโดยสารไปตลาด สิงคโปร์หรือว่าตลาด ไซ ตลาดสวรรค์ไซเอามาขึ้นรถมา มาเลยมาเลย โอ้รถเพิ่นก็โอเคเด้พูดน่ะเห็นบ่ นี่เห็นบ่นี่ครับ เอาจะไปตลาดสวรรค์ไซกันนี่ครับบัดนี้ เพื่อจะไป ต่อรถเนาะ นำ Bawdok ไปกันเลยครับ เห็นบ่ จัมโบ้เพิ่นโอ้แน่นอนนี่ครับท้ายเพิ่น ก็ใจดีครับ เพิ่นสินำพาเราไปตลาดสวรรค์ไซครับอ้าวไปกันเลย อันนี้เขาก็ นั่งจัมโบ้นะครับเนาะโอ้รถโอ้ลืมไปโอ้มันเรียนทางขวาเนาะโอ้ย Bawdok ก็ตกใจเนาะลืมไปโอ้ ครับ อันนี้ก็
พ่อก็เลี้ยวมาใกล้
มันก็เลี้ยวมาใกล้เนาะอันนี้ไอ้จัมโบ้เพิ่นก็ใจดีครับเพิ่นพามาที่ ตลาดสวรรค์ไซเนาะครับเนาะเพื่อเขาสิไปต่อรถนะครับเนาะโอ้นี่ครับบรรยากาศบ้านเมืองเพิ่นเด้อ อ่ะตาม Bawdok ต่อไปเลย อันนี้เฮาก็ ขับมาใกล้สิฮอดตลาดแล้วเนาะครับนี่ฮอดวงเวียนเด้อนี่เห็นบ่ ฮอดวงเวียนวงเวียนเนี่ย เมือง สะหวันนะเขตเนาะครับนี่ นี่วงเวียนเด้อครับโอ้โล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 โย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 ครับโอ้นี่คือบรรยากาศเมืองสะหวันนะเขตนะครับเด้อนี่ครับ นี่ Bawdok พารีวิวนะครับวันนี้ครับโอ้ยแจ๋วครับผม ฮอดแล้วเด้อเนี่ยฮอดตลาด สวรรค์ไซเนาะตลาดสวรรค์ไซเด้อเพิ่นสิพาเข้าไปส่ง นั่นเห็นบ่โอ้ยเพิ่นกระทอนทำเอาดีครับนี่ตลาดสวรรค์ไซเด้อครับเด้อนี่ครับให้เพิ่นพาเข้ามาตลาดสวรรค์ไซเด้อนี่โอ้ยแก้วครับแก้วเอาเบิ่งตอนต่อไปครับ อันนี้เฮาก็ฮอดตลาดสวรรค์ไซเนาะครับเนาะตลาดสวรรค์ไซโอ้บัดนี้รถอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะเอาต้องไปถามมันเบิ่งก่อนเด้อครับเด้อไปถามมันเบิ่งก่อน โอ้ไปถามมันเบิ่งย่างพี่ ไสน้อยเนาะถามมันเบิ่งก่อนเด้อ ถามมันเบิ่งก่อน ไอ้ขอโทษอันแม่รถไปบ้านสะขึ้นทางไหนเนี่ย ห่วย
ข้าม
ข้ามไปฟังพุ่นบ่
จะได้ก็ยังมือ
โอ้ข้ามไปพุ่นบ่อ้าวขอบใจขอบใจเพิ่นบอกว่าไปทางพุ่นเด้อครับ เพิ่นบอกว่าไปพุ่นอ้าวนี่ โอ้ให้เอาเฮาสินำไปขึ้น รถนะครับเนาะรถอยู่ฝั่งนั้นว่าซั่นว่าเอานำมา โดยย่างสอดไปเลย เฮาสิย่างกับเพิ่นเด้อนี่เด้อ อันนี้คือ บรรยากาศ ตลาดสวรรค์ไซเด้อครับเด้อ Bawdok พารีวิวนะครับเนาะยังบ่ได้เปลี่ยนซิมเนาะ เอาย่างเบิ่ง นี่ครับบรรยากาศ ตลาดสวรรค์ไซโอ้ย่างไปไหนเนาะเนี่ยป๊อดโอ้ของมักคักได้นี่ โอ้ ฮะพูดแล้วย่างฟังเอาซอดพุ่นเดี๋ยวเพิ่นว่า โอ้ เอาโอเคโอเคเนี่ยเพิ่นเฮ้ยเสือจังเลยว่าท่านป้าโธ่ เท่าใดแล้วนี่ลองถามบ่ สิไปถามมันก่อนเด้อครับว่า อันรถอยู่ไสเนาะรถที่ว่าเฮาสิไปนี่ เฮาสิไปถามมันก่อนเด้อ อ่านเบิ่งว่าอิหยังนี่ โพนหยอง เอาก็ฮู้อยู่มันรถคันใดเดี๋ยวแป๊บนึงสิถามเบิ่งก่อนนะครับเด้ออ่านมาดู เดี๋ยวถามก่อน อันโทษเด้ออันอ้ายถามเนี่ยอันรถไปบ้านสะขึ้นนี่จอดไปเนาะนี่เนาะ
สกิน
โดย
เด้รถมันตีน่ะ
คัน
โลนี่
สีน้ำเงินนี่บ่
เด้
โอ้เนี่ยคันนี้นะครับเด้อคันนี้แหละครับที่ไปบ้านสะขึ้นเนาะครับเนาะนี่ Bawdok พาขึ้นนะครับนี่ครับ บ้านสะขึ้นเนาะเอาเนี่ยรถคันนี้แหละเอาเนี่ยรถสองแถวเนาะน้องเนาะ อัน คนเท่าไหร่อัน ปะบอกปลาบ่
ขึ้น80
80โอเคจ่ายไป ไปวัดบ้านสะขึ้นสิไปกองหด
เออ
ไปหาพี่น้องเพิ่นสิหดหมดมื้ออื่น
ครับพี่น้อง มื่นและ
เพิ่นเจ้าอยู่สะขึ้นบ่
จะขึ้นเหนืออันเดียวกันแหละ
อันเดียวกันโอ้ยมาถึงห่วงนะครับนี่ครับนี่เห็นบ่
อยู่อุจัก
อันนี้พอดอนนะ
เลยเอ่ย
โอ้นั่นแหละเขาเป็นพี่น้องเพิ่นเขามาแต่ไทยเขาสิมาฮะ
มันมามันนี่แหละ
ด้วย
ตั้งมันนี่
โอ้แม่นบ่
เลย
ได้พอดีละแม่นครับนี่คันนี้แหละเพิ่นได้ข้อมูลละเอาจ่ายก่อนเลยบ่
ตั้งมันนี่ บ่เมื่อให้ก็ได้
โอ้มือก็ให้เนาะเอาโอ้เพิ่นใจดีครับนี่โดยโอ้ขอบใจเด้อบาทเด้อ
เครื่องไว้นี่
เอาเครื่องไว้
ไปกินข้าวกินน้ำซื้อของกิน
เอา 11 โมงตรงกันบ่ ออกกันนะ
11 โมง
เอาโอเคครับได้เรื่องละ
เครื่องยัง
เบิ่งทะเบียน
เพิ่นให้ ฮะเอาของขึ้นไปไว้ก่อน
เอาเลยเอาไว้
คันนี้แหละคันนี้แหละเด้อนี่เอาพาลูกพาเบิ่ง รถบ้านสะขึ้นเหนือเด้อครับเด้อนี่รถบ้านสะขึ้นเหนือนะครับเด้อนี่เพิ่นก็เนี่ยเอาอ่านเบิ่งครับ นี่ครับ สวรรค์สะขึ้นนี่ครับคันนี้แหละสิพาเข้าไปเนาะครับเนาะ ต่อไปเดี๋ยว Bawdok สิพารีวิวเบิ่งตลาดสวรรค์ไซเด้อ Bawdok สิพารีวิวตลาดสวรรค์ไซนะครับเนาะ อันนี้ก็คือปาเต้เด้อปาเต้เพิ่น โอ้ครับเนาะปาเต้นี่ ปาเต้เนาะ เขาก็ไปย่างตลาดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ อันนี้เขาก็สิได้ไปขึ้นรถแล้วเพราะว่า เพิ่นสิออก3 โมงแล้วเนาะ เพิ่นบอกว่าสิออก11 โมงครับนี่ครับ นี่เขาก็สิขึ้นรถเด้อฮะ อ่ะ รถเพิ่นสตาร์ทแล้วนะครับเด้อวันนี้ Bawdok สิขึ้นรถ ไปบ้านสะขึ้นเหนือนะครับเนาะไปกันเลย ครับผมตอนนี้ โดยสารกับพาเข้ามาฮอดปั๊มปตทสามแยกเซโนนะครับเนาะสามแยกเซโนที่ว่าเพิ่นบอกว่ามีปิ้งไก่นะครับเดี๋ยวเขาสิย่างไปเบิ่งร้านปิ้งไก่เลยครับอยู่ใส่ร้านปิ้งไก่นี่ ครับนี่คือสามแยกเซโนนะครับเนาะนี่ครับรถโดยสารเพิ่นกับพาเข้ามาถึงปั๊มปตทนะครับเนาะสามแยกเซโนนะครับผม เดี๋ยวเป็นยังไง Bawdok สิพาไปเบิ่งหม่องร้านปิ้งไก่เนาะ ครับผมไปนำกันบอกว่าไก่ย่างเซโนนะครับก็คือตรงนี้แหละครับสามแยกเซโนนะครับเนาะ ระยะทางก็เหลืออีกหลายเติบอยู่นะครับก่อนจะฮอดบ้านสะขึ้นเนาะ ติดตามกันต่อไปนะครับเนาะเพิ่นบอกว่าเหลืออีก20 หลักสิฮอด บ้านสะขึ้นเนาะ อันนี้คือเพิ่นห้องบ้านเซโนบ่แม่ตรงนี้
บ่หลัก35
หลัก35เอาแล้วอันมาแยกเซโนมันตรงไหนมัน
เฮ้ยเนี่ย
พูน
โอ้ไก่มานี่บ่
ทำแล้ว
อันนี้บนรถผู้ไอ้ผู้
โอ้ แยกเซโนที่ว่ามีปิ้งไก่ขายมาปิ้งไก่เซโนเป็นบ่
ล้อเชโนกับเชโนปีไก่เชโน
เอ้า
หลักสามมันเนี่ย
อันมันเซโนอันนี้เซโน
เซโนอันวังแง่งมันจะเสืออันนี้บ่ฮอดเซโน
โอ้
โอ้มันมาใกล้ๆเชโนจังตัวได้รักพระเจ้าจับชิบรัก
โอ้อันที่ว่าเพิ่นขายปิ้งไก่เพิ่นขายอยู่ในเซโนบ่ได้ขายอยู่นี่บ่
แล้วอยู่นี่ก็ขาย
อยู่นี่ก็มีหลักสาม
อ๋อ
ใช่หลักสาม
ปิ้งไก่เซโนเพิ่นขึ้นชื่อด้วยเนาะอ๋อโอเคโอเคเอาไปต่อไปต่อ
ไก่ย่างวิเชียรบ้านเรา ข้างใน
เพิ่นกะ จอดรถมีคนมาขาย
รูดให้ไปขอคืนไป
ของ น้ำรถนะครับเนาะคือจังสมัยเก่าเขาขึ้นรถไฟไว้นะครับคนไหนเห็นบ่
ซอยแน่ อยู่ซอยแน่ 20,000 กีบเนี่ย20,000 ซอยแน่มาตอนนี้
โอ้เขาทาเขาทา ซื้อ บักม่วงน้ำเพลินนะครับบักม่วงกินเมารถ
บุญเนาะไปหาเพิ่นจะได้เพิ่นเป็นบุญเพิ่นเป็นไร
เท่าไหร่ก็ 10,000ดิ บ่10,000บ่
โดย10,000 หมื่นหนึ่ง
เดี๋ยวบักม่วง10,000ได้นี่ครับมาเมารถนะกินจักหน่อยกันเพราะว่าเขา
ซอยแน่
บ่เคยนั่งรถแบบนี้มาโดนแล้วครับเมารถ
ขอในเงินเจ้า
ไปกินบักม่วงได้แบบนี้ แก้เมาเนาะ นี่คือบรรยากาศการนั่งรถนะครับเนาะ นั่งรถเข้าบ้านสะขึ้นนะครับเขากะโอ้มันบ่ได้นั่งแบบนี้โดดได้ครับนี่ เมารถครับ บักม่วง บักม่วงแก้เมาได้นะครับอ่ะ
อ้าวร้านนี้ก็มีกาแฟอเมซอน
สุดยอดครับ บรรยากาศนี้ Bawdok ก็เห็นมันกับ โดนแล้วครับ นั่งรถครับ นั่งรถสองแถวเข้าบ้านเนาะ เข้าบ้าน
มีกาแฟอเมซอน
เมารถ ต้องกินบักม่วง ไปกันต่อแล้วครับ นะ ครับตอนนี้เขากา ออกจากแยกบ้านแก้งกอกมาไกลเติบแล้วนะครับ วันนี้แยกเข้าไปบ้าน สะขึ้นเนาะ บ้านสะขึ้นของเขาจะไปเนี่ยครับอีก16 กิโลครับนำไปเลยครับ ไปเลยห้างข้าวปุ้นนี่ครับนี่ครับรถเขาก็ ทำการจอดก่อนนะครับ เพื่อว่าสิแวะซื้อข้าวปุ้น ข้าวปุ้นมาสั่น นะ นี่ครับแม่เพิ่นกำลังจับใส่ถุงไว้ได้นี่ครับ ระยะทางอีก10 ปลายหลักนี่เนาะก็สิฮอดแล้วเนาะ เอาต่อ นี่ก็มาฮอดอันนะลูกอันร้านลูกค้าเพิ่นก็ฝากซื้อของจากตลาด สวรรค์ไซมาน้องครับเนาะนี่เพิ่นก็ขนลงเองนี่ครับโซเฟอร์นี่ครับโซเฟอร์ ครับนี่ เป็นห้านขายห้ำเนาะครับเนาะห้านขายห้ำ โอเคโอเค โอ้ยังเหลืออีก10ปลายหลักครับหรือว่า10 กิโล จังสิฮอดนะครับ
เอามาเบิกดูมาคาบาน
อ๋อมะขามหวานดิ โอ้มีมะขามหวานขายดิครับเนี่ย โอ้35น่าจะ35,000ครับ ประมาณ 70-80 บ่อ๋อ ครับนั่นคือระยะทางที่จะไปนะครับ
อ้าวบอกมาคา
พูนครับผม ต้องไปอีกประมาณ10 กว่ากิโลครับหรือว่า10 กว่าหลักเนาะอ่ะ ไปกับ Bawdok ต่อเลยครับผม อันนี้เป็น อ่างเก็บน้ำนะครับเนาะซื้อมาอย่างก่อน น้ำซุยโอ้นะอันอ่างเก็บน้ำซุยเนาะ ป้าโถ มีแพปลา
ห้องระบาย
โอ้ โอ้เป็นทะเลสาบนะครับเนาะป้างามงาม นี่ทางที่ไปบ้านสะขึ้นนะครับเนี่ย ต้องผ่านตรงนี้นะครับอ่างเก็บน้ำอุ้ยแก้วครับแก้วแก้ว ยางคักเลย บรรยากาศเพิ่นฝากซื้อของเนาะตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดแล้วเนาะครับ อันนี้เพิ่นห้องอย่างบ้านสะขึ้นใต้บ่เนี่ยโอ้ใกล้แล้วครับแหละเอา ใกล้สิฮอดแล้วบัดนี้เอาเดินทางต่อครับใกล้ถึงจุดหมายแล้วไป อันนี้เขามาฮอดวัด
เบิ่งแล้ว
อันนี้ใกล้ให้ฮอดแล้วเนาะ
เมื่อได้ไปทางแก้บุญ
ก็ต้องขับรถแล้วก็รู้จักอยู่แล้ว
มือเละมืออุ่น เฉลิมฉลองอะไร แรง
อันนี้เขาก็เข้ามาได้แล้วนี่ครับฮอดบ้านสะขึ้นเนาะบ้านสะขึ้นเหนือเอาละ
เริ่มฉลองแล้วมืออุ่น ไม่เอาแล้วเมื่อ ท่านหัวมืออื่น
เมื่อฮอดเมื่ออื่นฮอด
วัดยาคูเออน่ะบุญยาคูจ้างจะมี
นี่แหละนี่แหละโอ้ครับฮอดแล้วเด้อบัดนี้
ไม่ว่าไม่จะพัก
อันนี้ก็ฮอดทางเขาเนาะ ตรงนี่ฮอดน่าจะใกล้วัดแล้วนี่โอ้ยเห็นชื่อได้แล้วนี่โอ้เห็นไล่เพลนไล่สดอยู่นี่
มันดีว่า
อันนี้นะครับบ้านสะขึ้นเด้อใกล้ถึงฮอดวัด
คนไล่ชดพ่อนเห็นบอกคืนนี่
เห็น นี่แม่ยายเพิ่นก็แนะนำดีดีครับ
คนก็ไม่ได้ยอมนอนแล้วมันก็ไล่ชดจนบ้าวเลิกมันจะนอน
นี่ครับนี่ครับสภาพเนาะครับเนาะ เดี๋ยว Bawdok กับฮอดแล้วเด้อนี่ครับนี่ ครับนี่คือการวอล์กของ Bawdok นะครับตั้งแต่มา โอ้น่ะโอ้ยหนักเฮียนเพิ่นก็ได้แก้ว
ผู้บ่าวน้อยผู้บ่าวน้อย
<laughs> นี่ฮอดแล้วบัดนี้ฮอดแล้วเด้อ
หมดละจะจ่ายค่ารถเพิ่นไป
ยังมาสิโดดหนีเลย
เอานี่มาขาม
มา ลงมาก่อน โอ้ยฮอดแล้วเด้อครับเดี๋ยวนี้ เอาเดี๋ยวค่อยๆมาเนี่ย นี่คือวัดบ้านสะขึ้นนะครับจุดหมายปลายทางของเขาเด้อ
บ่ได้ซื้อ
จ่ายค่าโดยสารเพิ่นนะครับเพิ่นก็โอ้ดีครับนำพามาฮอดนะครับเนาะเด้อวัดบ้าน สะขึ้นเนาะนี่แหละวัดบ้านสะขึ้น มาฮอดแล้วครับผม โอเคบัดนี้เฮาสิย่างไปหา
ไปกันเด้อ
บัดนี้เฮาก็สิพากันเข้าไปหาทีมงานเฮาเนาะ แม่นมาแต่ไทย <laughs> โดย ไสเนาะบัดนี้เนาะบัดนี้
ยาย
สวัสดีครับ
สบายดีจ้า
อ่ะนำไปนี่รถอันพลุงนะจอดนี่ นี่เฮาก็ได้มาแล้วเด้
ไหน
อย่างตรงไปเลย นี่คือวัดบ้านสะขึ้นนะครับเนาะBawdok นำพามาฮอดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ